เอื้อยหนูเบิ่งคลิปเอื้อยหลายเกินไปจนว่าหนูอยากมาตรวจแม้ว่าเจ้าของท้องบ่เป็นจังได๋บัดนี้พอแต่มาตรวจขึ้น2ขีดเลยเจ้ามารับผิดชอบเลยเอาหญิงเธอคือเลิศแท้ <laughs> เอามันก็ดีตัวอุ้ยฉันดีใจนำบักคักเลยแหมอย่ามาทำท่าว่าเป็นนำเอื้อยเถาะบ่แม่นเจ้าของตั้งใจเฮ็ดบ่น้อค่ะแต่สิด้วยวิธีใดก็ตามถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีละหญิงมื้อนี้คุณแม่ก็เลิกงานมา5 โมงคุณพ่อก็ไปเข้ากะเดึกคือเก่าคุณแม่ก็คิดอยากอีหยังว่าตีเมนูเส้นคือเก่าค่ะก็ไปเปิดไปไงได้ยำยาขนมเส้นพันปีที่เฮ็ดตั้งแต่มื้อพุ่นละมื้อใดล่ะพูนละก็บ่รู้คือกันบ่ได้ระบุวันเดือนปี <laughs> ก็สิเอามาอุ่นมาละลายไว้แล้วเบิ่งหญิงยังเป็นตาแซ่บคือเก่าน้ำยายังข้นอยู่เลยปลาแห้งยังเป็นตอนๆอยู่เนาะเพราะว่าหยังติมื้อนี้อยากกินอีหยังก็ได้ที่เป็นแบบว่าเมนูผักเกษตรแหมอยากกินผักเกษตรน้ำมันก็ต้องคู่กับน้ำยาข้าวปุ้นตัวบักเธอว่าบ่แต่ว่าฉันก็สิอบลูกชิ้นฮอทดอกแดงกินนำเด้มื้อนี้คุณแม่ก็สินั่งกินข้าวคนเดียวเด้เพราะว่าคุณพ่อไปเข้ากะแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งเด้คิดอย่างไรคะกับการที่เราหวังกับงานงานหนึ่งแล้ววันหนึ่งเราก็มาถูกไล่ออกคือตอนนี้หนูเป็นแบบนั้นอยู่ค่ะหนูเสียใจมากหนูยึดติดมากหนูทำใจไม่ได้เลยหญิงคำเดียวสั้นๆก็คือซ่ามแม่มันเถาะแล้วก็ฮึบเสียใจได้ค่ะเสียใจได้บ่เกิน3มื้อน่ะล่ะหลังจากนั้นเธอก็มาเริ่มต้นใหม่แล้วก็ให้เธอคิดซะว่างานงานนั้นมันบ่เหมาะสมกับเฮาเฮายังมีมันสมองและสองมือถึงมันสมองนั้นสิเป็นสมองอันน้อยๆก็ตามอันนี้เอื้อยหยุดจากเอื้อยเด้ <laughs> เฮาก็ต้องดันด้นเฮาก็ต้องหามันใหม่ให้ได้เดี๋ยวมันก็ต้องมีงานที่มันเหมาะสมกับเฮาละนะสิ่งที่ควรสิเฮ็ดก็คืออย่าจมปักเดินหน้าต่อไปทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับเฮาฮึบไว้ซ่าแม่มันเถาะท่องคำนี้ให้ขึ้นใจถ้าท้อถ้าเมื่อยขึ้นมาหรือว่าถ้าแบบว่าผิดหวังกับอีหยังอ่ะให้นึกถึงหน้าเอื้อยเพราะว่าเสียงนี่สิก้องอยู่ในหูโตก็คือซ่าแม่มันเถาะ <laughs> แล้วทุกอย่างมันก็สิคอยคลี่คลายแล้วก็สิคอยผ่านไปเองเอามื้อนี้มานั่งกินข้าวให้เบิ่งขึ้นมาตอบ Q&A มาติ <laughs> จากนั้นคุณแม่ก็ไปหาอาบน้ำอาบในหญิงเอ้ยระหว่างนั่งกินข้าวอยู่ยุงกัดฉันหลายหลายเอาก็คือจังบอกนั่นล่ะหลังห้องมันเป็นคลองน้ำก่อนนอนเฮาก็สิมาทำการฉีดสเปรย์ก่อนสเปรย์ที่ฉันใส่ฉีดก็คือสเปรย์เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะสเปรย์สูตรสมุนไพรไล่ยุงตะไคร้หอมกระจากของแบรนด์คุณเกตฟาร์มคือเก่านั่นล่ะฉันสั่งมารอบนี้ก็สั่งมาแบบแกลลอนใหญ่เลยเด้ 1,000 ml ไปเลยฉันฉีดแล้วฉันก็สามารถนั่งกินผลไม้ละไม้กินนอกกินนมได้เด้หญิงเพราะว่าหยังติมันบ่มีสารอันตรายใดๆแหมฉีดแล้วเฮาก็นอนได้เลยแล้วอีกอย่างก็บ่เป็นอันตรายต่อผิวนอกผิวหนังพร้อมค่ะบอกเลยกินตะไคร้หอมดีบ่คักตัดภาพมาที่ยามมื้อเช้าบัดนี้ปาดหมอลำสุดฟ้าทางใดสิเตรียมขึ้นฮ้านนี่สู <laughs> คือแต่งหน้าจัดเต็มแท้คุณแม่ก็สิมารับประทานอาหารเช้าซะก่อนแนวกินยามมื้อเช้าของคุณแม่ก็สิมีมื้อนี้บ่อยากกินข้าวเนาะก็เลยกินอบฮอทดอกแดงแล้วก็ทุเรียนพูหนึ่งทุเรียนนี่ฉันก็สิกินแค่มื้อละพูเด้เพราะว่าหยังว่าติมันมีประโยชน์บักคักเลยหลังจากนั่งกินอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วมื้อนี้ก็สิมีรถมาจอดอยู่หน้าห้องเด้อค่ะบ่ได้แว้นมอเตอร์ไซค์ไปก็บ่แม่นไผดอกค่ะหัวหน้าฉันเองพี่ย่านั่นล่ะเราอาสามาหับไปเฮ็ดงานพุ่นเด้ใจดีบักคักเพราะว่าหยังตีน้องเชอรี่ของฉันมื้อนี้ไอ้ก้อนแก้วก้อนคำเพิ่นออกกามาเพิ่นสิขับไปเบิ่งไอ้สีหมอกตัดมาที่โรงงานบัดนี้หญิงมาเบิ่งย่างมาเลาะเบิ่งโต๊ะหัวหน้าแม่นบ่มดเต็มโต๊ะค่ะเอาเฮ็ดจังได๋ได้หัวหน้าฉันเป็นคนหวานเนาะ <laughs> ก็สิมาทำการฉีดมดฉีดแมลงได้พุ่นน่ะไตง่อมๆอยู่สูสามารถฉีดแล้วก็นั่งเฮ็ดงานได้เลยได้หญิงบ่เป็นอันตรายต่อผิวหนังเด็กท่าหลอกท่าลกจังเสียแลกเกิดน่ะบ่มีอันตรายเด้สามารถฉีดแล้วใส่ชีวิตในหม่องเฮ็ดงานใส่ชีวิตในบ้านได้เลยโต๊ะกินคงกินข้าวมื้อนี้น่ะสามารถฉีดได้เลยค่ะบ่ต้องย้านเอาเฮ็ดจังได๋ได้ก็สารสกัดมันจากธรรมชาติ 100% เลยเนาะจากนั้นทำความสะอาดโต๊ะทำงานให้หัวหน้าแล้วก็ย่างแต่แล่นแต่แล่นลงมาข้างล่างค่ะมื้อนี้เฮาก็สิมีเค้กมาเซอร์ไพรส์หัวหน้ารองพร้อมเด้ก็บ่แม่นผู้ใดไกลดอกกับแม่โบจากช่องง่ายๆสไตล์โบเบล2ค่ะฉันก็คือเกาหญิงหาวดองๆว่าแม่นมื้อนี้วันเกิดเจ้าของ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่บนออฟฟิศบัดนี้ เพราะว่าหัวหน้าว่าจั่งใดฮู้บ่ ทำไมฉีดแต่โต๊ะทำงาน ซุมน้องจุฬาก็ว่าให้คือกัน เอ้า ทำไมไม่ฉีดให้มันทั่วห้องล่ะพะนะ ขึ้นมาฉันก็เลยทำการฉีดให้มันทั่วไปเลย เนี่ย หลังจากฉีดแล้วแล้วแม่นบ่ เฮาก็สามารถใช้ชีวิตนั่งเฮ็ดงานได้ปกติเลยเด้หญิง แล้วอีกอย่างช่วงนี้ยุงลายก็หลาย พวกเธอก็รู้ ยุงลายนี่เป็นพาหะของไข้เลือดออกอย่างดีเลยเด้ ยิ่งอันตรายจากไข้เลือดออกนะหญิงเอ้ย เป็นตาย้านบักคัก บ่ว่าสิเป็นเด็กน้อย ผู้เฒ่า วัยกลางคน ถ้าติดไข้เลือดออกมานี่ มันอันตราย มันเป็นตาย้านบักคักเลยเด้ ฉะนั้นเฮาก็ต้องมีแนวป้องกัน แนวป้องกันของเฮาก็ต้องบ่เป็นอันตรายต่อตัวเฮาพร้อม เนี่ย เห็นบ่ ขนาดฉีดแล้วนั่งกินบักขามเปียกได้เซยตุ้ยพู้นแล้วค่ะ บ่ต้องย้านสารเคมีเข้าร่างกาย <laughs> จากนั้นก็ตัดภาพมาในเวลาเดียวกัน อ้ายก้อนแก้วก้อนคำเพิ่นก็ไปเบิ่งรถ กับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนกับอ้ายสีหมอกนั่นล่ะค่ะ นี่ค่ะ อ้ายสีหมอกกลับมาหล่อคือเก่าแล้ว เปลี่ยนโครง เปลี่ยนกระบะ เปลี่ยนใหม่ให้เบิด ซุ้มลงซุ้มล้อหมู่นี่รื้อออกเปลี่ยนใหม่ให้มันเบิดเลย สติกเกอร์คือกัน เขาเจ้าก็ลอกออกติดใหม่ให้เรียบร้อย อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็ไปตรวจงานเอง นางก็บอกว่าเป็นที่น่าพอใจอยู่ เขาเจ้าก็เฮ็ดดีอยู่ อ้ายสีหมอกเนี่ยก็เอาไปเข้าไว้แค่ 2 อาทิตย์หนึ่งเด้ เขาเจ้าก็เฮ็ดงานกันเร็วอยู่ ทันพอดีค่ะ ทันกลับบ้านสงกรานต์พอดี เนี่ย เห็นบ่ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ ลูกชายกลับมาเป็นปกติแล้ว <laughs> เดี๋ยวลิงก์การตำสเปรย์ตะไคร้ฉันสิถิ่มไว้หัวคลิป แล้วก็ใต้คอมเมนต์อีกคือเก่าค่ะ